วันนี้เราจะมาผ่าไม้ไผ่ ด้วยอุปกรณ์อ่า เขาเรียกจำปาผ่าไม้ไผ่นะครับนี่ อันนี้มันมีเราเรามีอยู่สามขนาดอ่าช่างแขกโคราช เกษตรพอเพียงให้มานะครับ อันนี้สี่นิ้ว อันนี้ห้านิ้ว อันนี้หกนิ้ว ก็เป็นจามลำไผ่ที่เรามีนะครับจะผ่าให้มัน ต้องให้ไอตัวนี้ใหญ่กว่าลำไผ่หน่อย อ่าแล้วก็ดูลำไผ่เราของเราก็จะมีหลายขนาด นี่ครับทีนี้เราก็จะผ่ายาวเท่าไหร่ก็ตามที่เราต้องการตอนนี้เราต้องการประมาณเมตรกว่าๆจะไปทำหลักปัก
ต้นไม้
ต้นไม้ที่ปลูกนะเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะฮะ
ที่ปลูกใหม่
ไผ่ก็ไผ่ที่ของเรามีแล้วครับเนี่ย แล้วนี้เท่าไหร่ เช่นผ่าศูนย์กลาง สี่นิ้วครึ่งนะครับสี่นิ้วครึ่งเนี่ยเหมาะกับหกนิ้วนะดูได้ดี เดี๋ยวลองดู ทีแล้วก็ให้มันเหลือช่องว่าง ช่องว่างสักหน่อยนะครับนี่ เดี๋ยวมันจะมาฟิตตรง ข้อ นะเดี๋ยวมาดูนี่นะครับนี่ เข้าไปแล้วก็ประมาณนี้นะครับนี่ แล้วก็จะมีช่องว่างให้มันขยายตัว ฮะลองดู อันนี้จำปาหกนิ้วนะครับ ไผ่ประมาณสี่นิ้วครึ่ง อ่า อ่าต้องอย่างนี้ครับเนี่ยทะลุป่องมา อ่า อ่านี่ครับ อ่า อ่าฮะแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็กระแทกไปให้น้ำหนักของไอ้ตัวนั้นมันอ่า อ่าตัวนี้ก็ อ่านี่ครับ ก็ดึงเลยก็ได้มันมันเบียดกันแล้ว ทะลุยัง
รู้แล้ว
อ่าทะลุแล้วก็ หงายเลย เออ อ่าจะล่วงให้มันล่วงไป
ปิดกล้องมันไม่ร่วง
อ่า ดึงไปเลยครับนี่ อันนี้ไผ่ใหญ่นะครับ ป้องมันจะไปฟิตกับอ่า อ่าเอาเอาที่มันหลุดได้ก่อนเอาก่อนเลย อะไรที่มันค้างไว้ทีหลัง แต่ถ้าเป็นไผ่แห้งจะเร็ว เคยให้เด็กเขาทำครั้งหนึ่ง อ่านี่นี่ ต้องตอกหน่อย เออนั่นแหละ เออ นี่ก็จะง่าย คือถ้าลำลำใหญ่มากเนี่ย
ฟิตนะ
พิษนะครับพิษอาจจะใช้ไม่ได้เอาลำประมาณนี้ถ้าลำเล็กลงมาใช้กับไอ้ลำนั่นน่ะ เออ มาใช้กับตัวเนี่ย
อันนี้นะ
ตัวห้านิ้วอ่านั่นแหละเล็กไปเดี๋ยวฟิตอ่าทีลองเด้อ อ่านะครับนี่ อ่าเนี่ย กระแทกเลยก็ได้เลยนี่ ระวังมือหน่อยก็แล้วกันนะครับนี่ อ่าตรงท้ายนี่จะหนักหน่อยจับโยงข้างบนแล้วก็ใช้น้ำหนัก อ่านี่ งั้นก็ดูระยะนะครับถ้าหกนิ้ว ถ้า ถ้าเส้นเส้นแต่จำปาหกนิ้วเนี่ย ใช้ ไผ่ไม่เกิน
สี่นิ้ว
สี่นิ้วหรือไม่เกินอย่างมากสุดไม่เกินสี่นิ้วครึ่งก็ยังฟิตอยู่อันนี้ ไผ่ประมาณ สามนิ้ว ไม่ถึงสามนิ้วเกือบสามนิ้ว ก็ใช้ประมาณสักห้านิ้วจะพอดี ให้ระยะ ให้มันฟิตกับจำปาเราเนี่ยใช้จำปาใช้ จำปาห้านิ้วนะครับ แล้วก็วางอย่างนี้แล้วก็ตี ให้มันเข้าไปก่อน พอเข้าเสร็จก็พลิกกระแทกนะฮะ อ่า อ่านี่จะง่ายและมันว่ามันมีช่องช่องห่าง อ่าเนี่ย งานก็จะเร็วนะครับเพียงแต่ว่าตอนแรกเราต้องตัด ตัดไซส์ไม้ไผ่ที่เราจะใช้เป็นไม้ ไม้ซี่อย่างเงี้ยยาวเท่าไหร่ ตัดเป็นไว้เนี่ย นี่แสดงว่าไผ่ใหญ่ก็ใช้ยากเลยครับมันฟิต ต้องใช้ประมาณไผ่สี่นิ้ว สี่นิ้วสามนิ้วนี่
ให้เล็กสุด
อ่าอันนี้เล็กสุดนะครับลองดู ได้ไหม อ่าอันนี้ ตัวนี้สี่นิ้วนะครับตัวจำปาสี่นิ้วไม้ไผ่ เดี๋ยวดูไผ่เท่าไหร่นี่ ไผ่ประมาณสองนิ้วครึ่งนะ จะได้กับสี่นิ้วนะตีลงแล้วก็ จับปลายแล้วก็ ให้น้ำหนักของจำปามันกระแทกลง โอเค ก็เรียบร้อยฮะ
ถ้าเราเลาะเนี่ย
อ่าสำคัญนะครับตัวนี้นะครับตุ๊กตามันต้องเลาะให้เกลี้ยงหน่อย มันจะมาติด ตาตาของไม้ไผ่ ให้ดีก็รูดให้มันหมดแล้ว ลองเอาตัว อันนี้คือ สี่นิ้ว โอ้ต้องใช้ห้าแล้วนี่อ่าห้านิ้วก็เลือกดูนะครับ ถ้าสองนิ้วก็ใช้สี่ สองนิ้วไม่เกินสองนิ้วครึ่งนี่พอได้ อันนี้ใช้ ห้านิ้วจำปาห้านิ้วนะครับ แล้วก็กระแทก มันจะช้าตรงข้อหน่อยอ่าพอข้อหลุดแล้วทีนี้ก็ ใช้แรงกระแทกและน้ำหนักของจำปาเป็นตัวตัดลงหาข้อปลาย โอเคเนี่ยที่ดีสมบูรณ์คือลักษณะนี้นะ สรุปนะครับจำปาที่ใช้ผ่าไม้ไผ่เนี่ย ถ้าเป็นสี่นิ้ว ก็ใช้ไผ่ไม่เกิน ประมาณสองนิ้วไม่เกินสองนิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ห้านิ้วก็ใช้ประมาณสามนิ้วถึงสามนิ้วครึ่งจำปาหกนิ้วก็คือใช้ไผ่ไม่เกิน
สี่นิ้วครึ่ง
สี่นิ้วไม่เกินสี่นิ้วครึ่งสี่นิ้วถึงสี่นิ้วครึ่งนะครับ ก็จะผ่า ได้ดีมันจะไม่คับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ พวกตาพวกนี้นะครับ เนี่ย พวกหน่อพวกตาที่ ลากตามข้อมันจะทำให้ฟิตเหลาเหลาหน่อยก็ดีนะ อ้าว อันนี้ของเราจะนั่นไปหนึ่งแล้วเราก็มาผ่าครับผ่าผ่าครึ่ง พอเราก็ทำแค่ไม้หลักปักสัญลักษณ์ของปลูกต้นไม้ พอผ่าครึ่งก็จะพอดีเนี่ย ผ่าครึ่งก็เราก็ทำความสะอาดนิดนึง นะก็ กันบาดนะครับเวลาไปทำงานหน้างานก็จะได้ปลอดภัย แล้วก็เรียก เตรียมแหลมปลายไว้หน่อยจะได้ปักกับตรงต้นต้นไม้เราปลูก นะ เคลียร์ความสะอาดให้มันดูเรียบร้อยนะ ช่วยได้เยอะครับ ตัวนี้ช่วยผ่าจากลำ ตัวนี้ไปเก็บรายละเอียดตรงปลายก็จะได้ประมาณนี้นะ ทำกี่หลักนะ
สองร้อย
สองร้อยหลักนะครับนี่ นี่ก็น่าจะพอนะเนี่ยแบ่งครึ่งอีก นะ